มงคลที่สอง คบบัณฑิตบัณฑิต คือใคร บัณฑิต คือคนที่มีใจผ่องใสอยู่เป็นปกติ ทำให้มีความเห็นถูก ยึดถือค่านิยมที่ถูกต้อง สามารถดำเนินชีวิตอยู่ด้วยปัญญา เป็นผู้รู้ดี คือ รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว เป็นผู้รู้ถูก คือ รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด เป็นผู้รู้ชอบ คือ รู้ว่าอะไรบุญอะไรบาป บัณฑิตอาจเป็นใครก็ได้ เช่น อาจเป็นผู้อ่านหนังสือไม่ออก อาจเป็นชาวไร่ชาวนา อาจเป็นผู้มีการศึกษาสูง อาจเป็นญาติของเรา และอื่นๆ แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามจะต้องเป็นผู้มีจิตใจผ่องใส และดำเนินชีวิตอยู่ด้วยปัญญา คือเป็นคนดีนั่นเอง คนทั่วไปมักเข้าใจว่า ผู้ที่เรียนหนังสือจนได้รับปริญญานั้น คือบัณฑิตความจริงแล้ว นั่นเป็นเพียงบัณฑิตทางโลกเท่านั้น ยังไม่ใช่บัณฑิตที่แท้จริง เพราะผู้ที่ได้รับปริญญาแล้ว ถ้าความประพฤติไม่ดี อาจไปทำผิดติดคุกติดตารางได้ แต่บัณฑิตที่แท้จริงย่อมเป็นผู้ตั้งใจและชั่ว ประพฤติชอบประกอบแต่ความดี ความถูกต้อง ความสุจริตสามารถป้องกันตนให้พ้นจากคุกจากตาราง แม้กระทั่งจากนรกได้ ลักษณะของบัณฑิต เนื่องจากบัณฑิตเป็นผู้มีจิตใจผ่องใส มีความเห็นถูก ดำเนินชีวิตอยู่ด้วย ปัญญาฉลาดในการสอดส่องหาเหตุผล จึงมีลักษณะพิเศษสูงกว่าคนทั้งหลายสามประการคือ หนึ่ง ชอบคิดดี เป็นปกติ ได้แก่ คิดให้ทาน คิดให้อภัยอยู่เสมอ ไม่ผูกพยาบาท คิดเห็นถูกต้องตามความเป็นจริง เช่น เห็นว่าบุญบาปมีจริง พ่อแม่มีพระคุณต่อเราจริง เป็นต้น สอง ชอบพูดดี เป็นปกติ ได้แก่ พูดคำจริง พูดคำสมานไมตรี พูดคำมีประโยชน์ พูดด้วยจิตที่ประกอบด้วยเมตตา และพูดถูกต้องอามกาลเทศะ สาม ชอบทำดี เป็นปกติ ได้แก่ มีเมตตากรุณา ประกอบสัมมาชีวะ ทำบุญให้ทานเป็นปกติ รักษาศีล ทำสมาธิภาวนาอย่างสม่ำเสมอ องคุณของบัณฑิต หนึ่ง กตัญญู รู้อุปการคุณที่ท่านทำแล้วแก่ตน สอง อัตสุทธิ ทำตนให้บริสุทธิ์จากบาป สาม ปริสุทธิ์ ทำผู้อื่นให้บริสุทธิ์จากบาป สี่ สังคหะ สงเคราะห์แก่ชุมชนทั้งหลาย วิธีสังเกตบัณฑิต บัณฑิตมักกระทำในสิ่งต่อไปนี้ คือ หนึ่ง บัณฑิต ชอบชักนำในทางที่ถูก เช่น ชักนำให้เลิกสูบบุหรี่ เลิกดื่มสุราเลิกเล่นการพนัน เลิกเสพยาเสพติดชักนำให้สวดมิลลิลิตรก่อนนอน ให้รักษาศีล ให้ตั้งใจ ศึกษาเล่าเรียน ให้ทำมาหากินในทางสุจริต เป็นต้น สอง บัณฑิตชอบทำแต่สิ่งที่เป็นธุระ ไม่เกกะเกเร ใครๆ เร่งรีบทำการงานในหน้าที่ของตนให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ไม่ปล่อยงานให้ค้างค้าง และไม่ก้าวก่ายงานในหน้าที่ของคนอื่น เว้นแต่เมื่อได้รับการขอร้อง หรือเพื่ออนุเคราะห์ สาม บัณฑิตชอบทำแต่สิ่งที่ถูกที่ควร เช่น ชอบพูด และทำตรงไปตรงมา ชอบสนทนาธรรมรังเกียจการนินทาว่าร้าย ชอบบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเอง และผู้อื่นเป็นต้น สี่ บัณฑิตเมื่อถูกว่ากล่าวตักเตือนโดยดี ย่อมไม่โกรธ มีนิสัย คือเอาความถูกความดี และความมีประโยชน์เป็นที่ตั้ง ไม่ถือตัวอวดดี ดื้อรั้น แต่เห็นว่าผู้ที่ตักเตือนตน คือผู้ที่ชี้ ขุมทรัพย์ให้ แล้วพยายามแก้ไขปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้น ตามคำแนะนำนั้น โดยไม่นึกรังเกียจว่าผู้ที่ตักเตือนจะมีอายุ ยศศักดิ์ ฐานะสูง หรือต่ำกว่า และหากมีผู้เข้าใจผิดพูดก้าวร้าว ไม่สมควร ก็อดทนไว้ไม่โกรธตอบ แล้วพยายามหาโอกาสชี้แจงให้เขาเข้าใจภายหลัง จึงทำความอบอุ่น และเย็นใจให้แก่ทุกคน ห้า บัณฑิตย่อมรับรู้ระเบียบวินัย รักที่จะปฏิบัติตามระเบียบวินัยของหมู่คณะอย่างเคร่งครัด เพราะตระหนักดีว่าวินัยเป็นเครื่องยกหมู่คณะให้เจริญขึ้นได้จริง ทำให้หมู่คณะสงบเรียบร้อย ไม่วุ่นวายจริง ทำให้เกิดความผาสุกจริง และอื่นๆ จึงรังเกียจความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ความไม่สะอาด รกรุงรัง วิธีคบบัณฑิต หนึ่ง หมั่นไปมาหาสู่ สอง หมั่นเข้าไปนั่งใกล้ สาม มีความจริงใจ ให้ความเกรงอกเกรงใจต่อท่าน สี่ ฟังคำแนะนำ ฟังคำพูดของท่าน ฟังธรรม ห้า จำธรรมที่ได้ฟังนั้นไว้ หก พิจารณาใจความของธรรมที่จำได้นั้นให้ดี เจ็ด พยายามปฏิบัติตามธรรมที่ได้ฟัง และใคร่ครวญอย่างดีแล้วนั้น ประเภทของบัณฑิต บัณฑิตมีสองประเภท ได้แก่ หนึ่ง บัณฑิตภายนอก คือบุคคลทั่วไป ไม่ว่าใครก็อามที่เป็นผู้ประพฤติดี มีคุณธรรมดำเนินชีวิตด้วยปัญญา สอง บัณฑิตภายใน คือตัวเราขณะที่คิดดี พูดดี และทำดีนั่นเอง ดังนั้น การคบบัณฑิตภายในก็คือ การพยายามฝึกตนให้เป็นผู้มีจิตใจผ่องใสมีสติรำลึกถึงแต่ความคิดที่ดีๆ เพื่อการสร้างสรรค์คำพูดที่ดีๆ เพื่อยกใจผู้พูด และผู้ฟังให้สูงขึ้น และการกระทำที่ดีๆ เพื่อประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น ซึ่งทำได้ด้วยการหมั่นให้ทานรักษาศีล และเจริญสมาธิภาวนาอย่างสม่ำเสมอ อานิสงส์การคบบัณฑิต หนึ่ง ทำให้มีจิตใจ ผ่องใสสามารถทำความดีอามไปด้วย สอง ทำให้ได้ปัญญาเพิ่มขึ้น เป็นคนหนักแน่น มีเหตุผล สาม ทำให้มีความเห็นถูก เป็นสัมมาทิฏฐิ สี่ ทำให้ไม่ต้องเศร้าโศกเดือดร้อน เพราะทำผิด ห้า ทำให้เป็นที่ยกย่องสรรเสริญของคนทั่วไป หก ทำให้มีความสุข ปลอดภัยจากอุปสรรค ภัยพานต่างๆ เจ็ด ทำให้มีความเจริญก้าวหน้า สามารถตั้งตัวได้เร็ว แปด ทำให้แม้ละโลกนี้ไปแล้ว ก็ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ เก้า ทำให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้ โดยง่าย แท้จริงบุคคลผู้มีปกติเที่ยวสมคบคนพาล ย่อมเศร้าโศก สิ้นกาลนาน เพราะการอยู่ร่วมกับคนพาล เป็นเหตุนำทุกข์มาให้ในกาลทุกเมื่อ เหมือนการอยู่ร่วมกับศัตรู ส่วนบัณฑิต มีการอยู่ร่วมเป็นสุข เหมือนสมาคมแห่งหมู่ญาติ เพราะเหตุนั้นแลนอนชน พึงคบบัณฑิต ผู้มีปัญญา เป็นพหูสูต เอาการเอางาน มีศีล มีวัตรไกลจากกิเลส และเป็นสัตบุรุษ เปรียบดั่งพระจันทร์คบอากาศอันเป็นทางโคจรแห่งดวงดาวฉะนั้น